สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตราคาข้าวเหมือนเดิมครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวไปเช็คราคาดูกันเลยครับ มาเริ่มที่ข้าวเจ้านาปรังนะครับ ปี 2565 นะครับ จังหวัดนครสวรรค์ ราคา 9,300 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดพิจิตร 9,200 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดพิษณุโลก 9,300 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 9,000 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดสุโขทัย 8,900 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 9,200 บาทถึง 9,300 บาท อันนี้ปรับลดลง 100 บาทนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,100 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9,400 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดชัยนาท 9,300 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดลพบุรี 9,200 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 9,000 บาทถึง 9,500 บาท อันนี้ปรับลดลง 600 บาทนะครับ จังหวัดอุทัยธานี 8,900 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 9,200 บาทถึง 9,300 บาท จังหวัดราชบุรี 9,000 บาทถึง 9,100 บาท อันนี้ปรับลดลง 200 บาทนะครับ จังหวัดนครนายก 9,200 บาท อันนี้ก็ปรับลดลง 200 บาทนะครับ จังหวัดปทุมธานี 9,200 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดนครปฐม 9,300 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,400 บาทถึง 9,500 บาท และจังหวัดสิงห์บุรี 8,800 บาทถึง 9,000 บาท มาดูที่ข้าวหอมมะลินะครับ ปี 2564/65 นะครับ จังหวัดสุรินทร์ ราคา 14,200 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดนครราชสีมา 14,800 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,800 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 15,000 บาทถึง 16,800 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 14,200 บาทถึง 14,800 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 14,500 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดมหาสารคาม 14,900 บาทถึง 15,700 บาท จังหวัดยโสธร 13,500 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดชัยภูมิ 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 14,200 บาทถึง 15,800 บาท จังหวัดนครพนม 14,100 บาทถึง 15,100 บาท จังหวัดขอนแก่น 14,800 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดสกลนคร 13,800 บาทถึง 14,400 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 15,500 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,500 บาทถึง 14,800 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 14,800 บาทถึง 15,400 บาท อันนี้ปรับลดลง 400 บาทนะครับ จังหวัดหนองคาย 13,500 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาทถึง 15,500 บาท อันนี้ก็เป็นราคาข้าวหอมมะลินะครับ มาต่อที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับ นาปังปี 2565 จังหวัดสุพรรณบุรี ราคา 11,200 บาทถึง 11,300 บาท จังหวัดราชบุรี 11,000 บาทถึง 11,100 บาท จังหวัดชัยนาท 10,500 บาทถึง 11,600 บาท จังหวัดลพบุรี 11,000 บาทถึง 11,200 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 11,600 บาทถึง 11,700 บาท จังหวัดอ่างทอง 10,600 บาทถึง 10,900 บาท จังหวัดปทุมธานี 12,000 บาท จังหวัดนครนายก 11,000 บาท อันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาดูที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนะครับ นาปีปี 2564/65 นะครับ จังหวัดขอนแก่นราคา 9,300 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดอุดรธานี 9,400 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดสกลนคร 9,400 บาทถึง 9,700 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 9,600 บาทถึง 1,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 9,000 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดมหาสารคาม 10,000 บาทถึง 1,600 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 9,500 บาทถึง 9,700 บาท จังหวัดชัยภูมิ 10,000 บาทถึง 1,500 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 9,200 บาท อันนี้ปรับลดลง 300 บาทนะครับ จังหวัดหนองคาย 8,500 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดมุกดาหาร 9,500 บาทถึง 1,500 บาท อันนี้ก็เป็นราคาข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะครับ มาดูที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนะครับ นาปีปี 2564/65 จังหวัดอุดรธานี ราคา 8,500 บาทถึง 8,600 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 8,400 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 7,500 บาทถึง 8,000 บาท อันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปังนะครับ ปี 2565 จังหวัดขอนแก่น ราคา 7,300 บาทถึง 8,500 บาท จังหวัดสกลนคร 8,500 บาทถึง 8,600 บาท จังหวัดมหาสารคาม 8,800 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดหนองคาย 7,500 บาทถึง 8,000 บาท และจังหวัดแพร่ 9,000 บาท อันนี้ก็เป็นการอัปเดตราคาข้าวของวันศุกร์ครับวันสิ้นสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้ราคาก็ขยับลงไม่กี่จังหวัดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับ ช่องนายลองคนรักเกษตรด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ